ถ้าแว่นขายสกินอย่างเดียวใช่ มิงกี้พี่อยู่ตรงถนนตรงบ้านฟ้า
เฮ้ยด่านอะไรเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วเย็นแม่มันมาแล้วมันมาหาเราเราเจอก็มาดิแม่
ไอ้เหี้ย
ก็มาดิ บินมาเลยบินมาเลยมันบินมาเลยหย่อยบินมาเลย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว บินมาเลย
เฮ้
มาดิ
ย
มาดิวะมันอยู่ไหนวะบินมาเลยนะไอ้เป็ด ไว้มาดิมาดิ มาดิ แม่งบินมาดิมาดิก็มาดิ
โอ้
ก็จุกโบอ่ะ
มิงกี้
ก็จุกโบอ่ะ
ล้มเร็วเกิน
มาดิ ก็จุกโบอ่ะครับน้อง โบก็จุกนะครับธรรมดาก็จุก มาดิ มาดิ มาดิก็มาดิมึงก็มึงมาดิโอ้ยเฮ้ยเอ้ยกูโดดข้ามไม้ไปขนาดแม่ยังโดน โอ้โห อย่างน้อยก็ก็จุกโบอ่ะทำไมอ่ะ เออทำไมหรออย่างน้อยก็จุกเฮ้ยพาไปไหนพาพี่ไปไหนน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูดิแลบลิ้นทำไมวะ
เหลือจะเชื่อ
อะไรอะไร อะไร อะไรอะไรอะไร มึงพาไปไหน รอบที่แล้วโดนห้าเครื่องไม่เข็ดเหรอหยอย ฮะ มึงอะแค่ไม่มีวิ่งไวอะมึงก็ไก่ในกำมือไอ้หนู เข้าใจป่ะ มึงพากูไปไหนเนี่ย เอา คือไม่ต้องพากูไปตกนรกหรอกเชื่อดิ โยมบาลเขาไม่ต้อนรับกูกับต้อนรับคนอย่างมึงอะดูหน้าเด็
จริงไอ้เหี้ยหาห้องตั้งนาน
แม่ดูหน้าดิ ดูดิ ดูดิ นี่ฟันเหมือนเล็บขบมึงอะ อย่างน้อยๆก็โดนกูจุ๊บไปแป๊บหนึ่งอะขนาดมึงวิ่งไวอะเออทำไมหรอกูจุ๊บหมดอะ เฮ้ยมันจะพาไปดวงจันทร์
What the fuck?
เอาเอาหายหาย ไอ้มันลงมาแล้วก็มาดิทำไมอะทำไมอะเฮ้ยมันไประวัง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  มันจะไปแล้วมันไปแล้วมันไปมันไปแล้วมันไปแล้ว มันซัดมันซัดมันซัด
เหลือจะเชื่อ มันมันลอยไปไหนวะเนี่ย ไวเกินเหรอวะ ดึงพี่เอกดิ
โอ้ย
กูลุกแล้วไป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 กูไปหาที่แอบก่อน ถ้ามันปั่นถ้ามันปั่นแล้วเขาตู้ไม่ต้องฮิวแล้วไม่ต้องฮิวแล้ว
ไม่ต้องฮิวแล้วมั้ง
มาดิ อะไรอะไรอะไร น้องเนยขอบคุณสิบสองเดือนครับ น้องเนยส่งที่อยู่ไหมพี่ในช่องแชท Facebook ด้วย โอ้ถ้ามันเป็นหายตัวแล้วมาตีโถ
ผมว่าไอ้หยอยมันเก่งกว่านี้นะ หมายถึงไอ้คนที่มันเล่นอ่ะไอ้นี่ไอ้นี่มันไก่อ่ะ
มันแหละไม่วันจะใคร ปล่อยนอนตายแล้วครับทุกคนไม่อยากชักปักชักปักโดนห้าที
มันจะ อุ้มเหอะเออ เชี่ยอะไรของมันวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
อะไร
ผมว่า สักพักน่าจะไปรอเร็วกว่านะ พี่เอกเปิดผมตามอ่ะ
ไม่ต้องรอกูไม่เกียจรอห้าที เมื่อกี้ไปฮิวเลยไปไปฮิวเลยไปฮิวแล้วไปรีบไปปั่น มันอุ้มไม่อยู่ มีรูนใช่ป่ะ รูนมาอยู่ตรงบ้านเล็กอ่ะ
ไม่รู้อ๋อมีมี
ใช่ใช่ใช่มี
มันมีรูนมาอยู่ตรงบ้านเล็กตรงห่วงยางอ่ะตรงรอบยาง
บ้านเล็กตรงรอบยาง
ใช่ตรงรอบรอบยางเลยตรงที่พี่ล้มอ่ะไม้แผ่นที่สองข้างปูนกับรอบยางอ่ะ ใช่เราต้องใจเย็นไม่โมโหครับ เพราะมันผมไม่รู้จะโมโหมันทำไมอ่ะมันโดนมันโดนผมไปชุดใหญ่แล้วทีหนึ่งอ่ะ คลิปหนึ่งอ่ะ มันดูผมอยู่แล้วเนี่ยมันรู้เนี่ยว่าว่าผมทำ
ไหนวะ ไหนวะพี่หาไม่เจอ
มันมีรอบยางมาฮิวมาฮิวมาฮิวพี่
อ่า
อ๋อย
ใช่
เอ้าแล้วมันพาไปไหนวะน่ะ พาโอ้โหไปแขวนแบบ ไปแขวนแบบวับไปแขวนเลย ไม่ต้องอะไรมากมาดูเลยแม่งวับลงไป basement เลย เฮ้ย เฮ้ย มันก็จะวับมาหาผม มาแล้ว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 
What the fuck?
เฮ้ยเฮ้ยข้ามอะไร บอลแม่ไก่จัดการเลยนะปอน
ฮะแน่นอนเสร็จแล้ว
ส่งไปเลย
เสร็จแล้ว
เรียบร้อย ใจหย่อยป่ะ
ก็ไม่รู้อะแต่ว่าไอดีนี้คือ เหมือนมันมันมันเล่นมันเล่นมันเล่นตอนตอนมันเล่นมันมันมันรู้งานนะคือ คือเขาเขาเล่นตอนแบบวันเสาร์เงี้ยแล้วก็อาทิตย์ แล้วก็จันทร์อะอย่างน้อยเหมือนเหมือนได้เล่นฟรีสามวันอะพอเขาไม่ทำงานไง
อืม อืม
น่าจะไม่วันพุธก็วันพฤหัสนะน่าจะโดดนะ เพราะว่าน่าจะมีคนส่งไปเยอะละ
อันนี้ทุกคนระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะดูให้ดูอะไร ให้มันพาผมมาอยู่เงี้ยดูดิว่าว่ามันว่ามันจะทำอะไร คือ ก่อนหน้านี้มันเคยใช้เว้ย มันเคยใช้มาไล่พวกผมนี่แหละตอนผมเล่นกับพวกปาร์ตี้นรกอ่ะเคยใช้ แล้ว พอดีไปติดต่อกับมันว่า ขอได้ไหมขอมึงไม่ต้องวิ่งไว เออประมาณว่าขอแบบมึงไม่ต้องวิ่งไว ทำไมมันหมุนวะ อ่ะ คือก่อนหน้านี้มันเคยใช้ไปรอบหนึ่งแล้วมันหายไปพักหนึ่งนะ มันดักสตรีมเมอร์หมดพวกพวกปาร์ตี้นรกเนี่ยแล้วผมอ่ะไปขอมันว่า ขอมึงอย่าวิ่งไว เออมึงใช้ได้หมดแต่มึงห้ามวิ่งไวห้ามมุดห้ามอะไรขออย่างเดียวถ้ามึงจะแฮกขอให้มึงใช้แค่กรอบมึงมีแค่กรอบมองทุกคนว่าทุกคนใน map อยู่ตรงไหน แล้วมึงมาเล่นกับกู อ่าแต่ต้องห้ามเล่นลิน ต้องห้ามเล่นลินนะต้องห้ามเล่นลิน นะต้องห้ามเล่นลินด้วยเพราะลินผมไม่เห็นตัวมันนะครับมันได้เปรียบเราเยอะมาก อ่ะแล้วทำไมมัน พอคุยไปคุยมาปุ๊บมันบอกได้ แล้วก็มันก็จะไม่ใช้วิ่งไว ให้มีแค่กรอบอย่างเดียวมันจะได้รู้ว่าเราอยู่ตรงทุกคนในแมปสี่คนอยู่ตรงไหนบ้าง ผมจุกมันห้าเครื่อง ทั้งๆที่มันมีกรอบ ตอนนี้มันกำลังปรับโปร นี่มันกำลังปรับโปรมันกำลังปรับอยู่ว่าผมขอให้มันเดินปกติ เนี่ยพอพอพอ พอผมอ่ะ พอผมคุยกับมันเสร็จแล้วว่าทุกอย่างปกติขอแบบปกตินะให้มันมาไล่เลย <laughs> ไปดูคลิปใน YouTube เอาได้ครับพิมพ์ผมโซโหกับหยอยแค่นั้นแหละเนี่ยพอมันเดินปกติปุ๊บมันตีผมทีมันตีผมฟรีทีหนึ่งนะเว้ยแล้วมันก็รู้ด้วยมันมีกรอบว่าทุกคนในแมปอยู่ตรงไหนนะครับแล้วดูผมจุกมัน อันนี้คือให้มันปกติเลยนะให้มันปกติคือมึงเดินปกติแค่มึงมีกรอบอย่างเดียวพอ มึงแฮกกูแฮกอ่ะ ผมใช้กุญแจเขียว อันนี้มันเดินปกตินะมันเดินปกติ มันยังแบกผมอยู่ในเกมป่ะตอนนี้ แบกอยู่ครับ ยังไง ทุกคนดูด้วยมันเดินปกติอยู่นะพอเครื่องติดปุ๊บแม่งเปิดเดินไวเพิ่มอีกผมมีโฮปแม่งเดินตามโฮปทันมันไม่มีโนวันทุกคนดู ดูดิดูดิดูดิ <laughs> ผมมีโฮปแล้วเนี่ย เอาง่ายๆคือ มันโดนผมไปห้าเครื่อง ทุกคน ขอผมขอบอกผมบอกมันว่าขอแค่มันอะ ไม่มีวิ่งไวอะให้เดินปกติอะ
อ่าอ่าอ่า
เดินปกติมีกรอบทุกคนมีกรอบรู้ทุกคนว่าอยู่ในแมปว่าจะหลอกไฟเขาหลอกใครไม่ต้องหลอกเพราะมึงมีกรอบแล้วเขาอยู่ตรงไหนดูมึงเห็นหมด
นอนแล้วนอนแล้ว
ยังโดนผมจุกไปห้าเครื่องทุกคน
กูว่าสามารถมาที่นี่ได้อย่างสบายใจไงล่ะ
นี่ไงก็เลยต้องมาวิ่งเร็วเพื่อทำอะไรอย่างนี้ฮะ กระจอกไอ้เหี้ยคือมึงกับกูมันคนละชั้นกัน
มึงเสร็จกูนอนมึงไม่มีอะไรทำเลยใช่ไหม
ถ้ามึงธรรมดาธรรมดานะ
ถึงนอนเนี่ย
อย่าไล่กูเลยเชื่อดิยังอีกเยอะ ยังอีกเยอะ นะ ยังอีกเยอะ
แล้วหลับไหม ยาวเลยอะ
ไอ้นี่เลยไอ้คนที่เนี่ยทุกคนเมื่อตอนเช้าที่ผม
ยาวเลย
stream เห็นป่ะที่มันบอกว่าหนึ่งหนึ่งเปล่าแล้วมันส่ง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 ไอ้นี่มาส่งลิงก์ลิงก์แบบซื้อเกมให้มันดินี่เลยลิงก์นี้เลย
ตั้งแต่ห้าโมงจนถึงสาม โอ้ยเย็ดแม่
ลิงก์นี้เลยที่มาที่มาท้าผมหนึ่งหนึ่งเมื่อตอนเช้าที่มาด่าว่าผมอ่อนอ่ะแล้วบอกว่าหนึ่งหนึ่งกับมันหรือเปล่า มาดิถ้าดูอยู่หนึ่งหนึ่งมามาหนึ่งหนึ่งไปนั่งร้านเดียวกันได้ป่ะนั่งแบบข้างๆกันอ่ะไม่ต้องข้างก็ได้เดี๋ยวรู้เนี่ยนั่งกันตรงข้ามเนี่ย นั่งตรงข้ามมึงนั่งมึงนั่งโต๊ะหนึ่งกูนั่งตู้หนึ่งข้ามเดี๋ยวกูออกค่ารถให้เดี๋ยวออกค่ารถให้เดี๋ยวออกค่าชั่วโมงให้ <coughs> ไปร้านที่แบบคอมแบบชั่วโมงละหกสิบไปเลยคอมดีๆลื่นๆปื๊ดๆเลย กูจะเตะตกเก้าอี้เลยไอ้สัตว์
มีอะไรเล่นนอกจากวันโลแล้ว
มาโมไซค์กับรถโรงพยาบาลไหนเก็ตแม่รู้ไหมป่ะ นี่นี่ซื้อเกมไม่ยังนะหัวงูโอ้ยเฮียยังกากอยู่เลย
What the fuck?
โทษทีนะที่พิมพ์ในที่พิมพ์ไม่ได้เมื่อเช้าพี่แบนไหมโทษที พี่โทษทีนะที่เมื่อเช้าพี่แบนน้องไปเพราะน้องแบบน้องบอก
ไอ้กายมันเล่นโลโลเป็นจริงนะเว้ยนะ
น้องไม่ยอมซับพี่อ่ะขอโทษทีนะน้อง เมื่อเช้าพี่แบนน้องไปขอโทษที เข้าใจไหมเออเมื่อวานที่ที่พี่แบนไป
เออ
ชอบมา
ขอโทษที
จากบอสบอสเมื่อวานบอสเล่นกับกูแพ้ตา
ฮะ เมื่อเช้ามันมา
เช้ามาด้วย
หนึ่งชนะตาหนึ่งอ่ะเออ
เออมันมาด่าพี่อ่อนพี่เอาไอดีอาร์มไปเล่นไงแรงยี่สิบบอกว่าเล่นไอดีอ่อนบอกหนึ่งหนึ่งกับบ้าบอกบอกมึงมีเกมไหมยังบอกมีแล้วแล้วมันส่งไอดีนี่มาให้พี่ไอดีที่มันที่ที่มันเจอพี่เนี่ยบอกเขาซื้อเกมให้มันหน่อยโอ้ไอ้น่าโดนแบนไปเป็นไงเรียบร้อย อย่างอ่อนไอ้เหี้ย